มาออกกำลังกายอีกแล้ว เดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์ของเราอยู่นี่ มีดัมเบลเหมือนเดิมนะคะ ทำไปด้านข้างนะคะ เรายกดัมเบลก็จะมีความหนักนะคะ ให้กล้ามเนื้อแบบว่าเกร็งๆทำงานเยอะๆ ทำงานเยอะๆไปเลย ทำข้างละ 1 นาทีแล้วค่อยสลับไปนะคะ โอ้โห โดนจริงๆ อันนี้ได้อะไรคะ เอวข้าง หนักดัมเบล ดัมเบล ลอลิง โอ้ย พัก 10 วินาทีนะคะ แล้วก็ไปต่อ หนักแล้วเนี่ย โอ้ ใช้ได้ เมื่อยใช้ได้ ออกกำลังกายทำไมต้องยิ้ม ไม่ยิ้มไม่ได้ ถ้าไม่ได้ถ่ายคลิปมาไม่ยิ้ม เพราะมันเหนื่อย แล้วเวลาเราออกกล้องไง ก็เลยต้องยิ้ม ไม่ยิ้มนี่หน้าบูด บูดมาก ยิ้มให้กล้อง ยิ้มให้คนดู ยิ้มให้คนที่มาชมมาให้กำลังใจนะ แต่ถ้าออกกำลังกายที่ไม่มีกล้องก็คือหน้านิ่งมาก พัก 10 วินาทีก็ไปต่อ โอ้โห สุดๆ ทำแบบนี้ทุกวัน ได้เลย ได้อะไร โอ้โห เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัดคลิปวิดีโอนะคะ ลงทุกๆวันนะคะ ว่าให้ทุกคนนะคะ รับชมแล้วก็คอยดูการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นไหมเอ่ย บ๊ายบาย